ร้อนเย็นใช้ยังไง
เลือกแบบไหนถึงจะดีใครมีอาการ
หาก อักเสบปวดบวมแดงร้อนระบมอยู่เฉยๆก็ปวดหรือปวดตุ๊บๆได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกให้ประคบเย็นครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสามารถประคบเย็นได้ทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงเลยนะ
ความเย็นจะช่วยลดปวด ทำให้เส้นเลือดหดตัว ลดบวมได้ ข้อควรระวังสำหรับคนที่แพ้ความเย็น หรือมีแผลเปิด อาจเลือกวิธีการอื่นเพื่อบรรเทาอาการแทน
กรณีที่จะใช้ความเย็นเช่นกระแทกฟกช้ำดำเขียวอักเสบจากข้อเสื่อมหรืออุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาข้อเท้าพลิกหกล้มข้อเท้าบวมหรือ
หลังผ่าตัดกระดูกข้อและเอ็น
ส่วนประคบร้อนใช้กับคนที่มีอาการปวดเมื่อยตึงล้ากล้ามเนื้อจากการทำงานหนักหรืออยู่ท่าเดิมเป็นเวลานานอาการปวดตึงมีอาการมากกว่า สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแนะนำให้ประคบร้อนอุ่นสบาย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสามารถประคบร้อนได้ทุกครั้งเมื่อมีอาการความร้อนจะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวบรรเทาอาการตึงช่วยให้บริเวณที่ประคบนั้นมีสารอาหารไปเลี้ยงมากขึ้นข้อควรระวังของประคบร้อนห้ามใช้ขณะที่อักเสบหรือบริเวณที่มีแผลเปิดหากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ Vela คลินิกกายภาพบำบัดยินดี